สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ภายหลังพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายปดิพัทธ์สันติภาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองเปิดเผยกับสื่อมวลชน โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาบอกว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พวกเราทั้งสามท่านดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกเราจะขอน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้แก่สมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติต่อไป ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาเปิดเผยถึงกรอบการโหวตนายกรัฐมนตรีว่าหากชื่อการโหวตรอบแรกไม่ผ่านอาจต้องปัดตกไปหรือไม่ โดยระบุว่าเรื่องนี้คงต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และข้อบังคับการประชุมสภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนกรอบเวลาการประชุมและการโหวตนายกรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามข้อบังคับอยู่แล้วส่วนรายละเอียดอื่นๆหากเราพูดก่อนล่วงหน้าอาจไม่ตรงกับสถานการณ์จริงที่จะมีการประชุมในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ คาดว่าจะดำเนินการด้วยความเรียบร้อยหากไม่เสร็จสิ้นในวันดังกล่าวได้หารือประธานวุฒิสภาแล้วว่าอาจจะมีการประชุมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเพราะเห็นว่ามีความเหมาะสมส่วนจะเสร็จสิ้นหรือไม่แล้วแต่ที่ประชุมเพราะการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ของรัฐสภาดังนั้นพวกเราต้องทำหน้าที่นี้ให้ได้ เพราะประเทศจะไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่ได้เนื่องจากปัญหาที่ประชาชนและประเทศชาติรอคอยรัฐบาลใหม่อยู่ข้างหน้าดังนั้นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติต้องสนับสนุนให้ฝ่ายบริหารบริหารประเทศต่อไปได้ในเวลาที่เหมาะสมตามที่ประชาชนต้องการ ส่วนข้อกังวลของสวที่กลัวว่าครั้งแรกไม่ผ่านการประชุมครั้งต่อไปจะเสนอคนเดิมหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาบอกว่าเรื่องนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ของสวก็เป็นอิสระเช่นเดียวกับสสเชื่อว่าแต่ละท่านจะใช้ดุลยพินิจและวินิจฉัยให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้คงไม่สามารถจะคาดได้ว่าสมาชิกแต่ละท่านจะโหวตอย่างไรจึงเป็นเรื่องการใช้ดุลยพินิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลเรื่องนี้เพราะทุกคนมีคุณวุฒิวัยวุฒิและประสบการณ์และทุกคนคงจะมีหัวใจตรงกันคือบ้านเมืองประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งสำคัญทุกคนต้องทำให้ดีที่สุดและต้องฝากถึงประชาชนทั่วประเทศว่ารัฐสภาของเราจะทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายนั้นให้ดีที่สุดตามที่ประชาชนคาดหวังในฐานะที่ตนเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ก็ต้องขอความร่วมมือและแรงสนับสนุนจากประชาชนเพราะประเทศของเราต้องการความสมัครสมานสามัคคีความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพราะเรามาทำงานตรงนี้เพื่อประเทศชาติรวมถึงประชาชนจึงขอให้สนับสนุนนายกรัฐมนตรีอย่างเรียบร้อยในเวลาที่ท่านรอคอยให้ดีที่สุด ผมคิดว่าเราต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายทั้งพรรคการเมืองสภากระทั่งประชาชนและสื่อมวลชนขอให้งานที่เราจะมีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนเรื่องการชุมนุมนั้นนายปดิพัทธ์สันติภาดาเปิดเผยว่าเรื่องของการชุมนุมต้องรอการแบ่งงานระหว่างประธานสภาและรองประธานสภาอีกครั้งในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ โดยประชาชนมีสิทธิชุมนุมตามรัฐธรรมนูญหากอยู่ในขอบเขตสิทธิและหน้าที่จึงไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ